สวัสดีทุกคนครับผมกันจุมพนุษนะครับหรือ VJ กันที่หลายคนรู้จักกันดีนะครับก็ ก่อนหน้านี้ผมทำ VJ ออนไลน์ที่แอป Bigo Live แล้วก็ Nimo TV มา ปีกว่าๆแล้วนะครับแล้วก็ ล่าสุดก็ อย่างที่ได้บอกครับมันเป็นช่วงจุดอิ่มตัวของผมครับก็เลย ขอเบรกทำ VJ ออนไลน์ดีกว่านะครับ ก็เลยที่จะเปลี่ยนจากสถานะขอพักนึงนะฮะ เปลี่ยนสถานะจากการเป็น VJ ออนไลน์ที่ทำในแอป Nimo TV แล้วก็ Bigo Live เนี่ยมาทำอีก อย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือการเป็นยูทูบเบอร์นะครับซึ่งเป็นความฝันของผมที่รู้สึกว่าก็อยากทำเหมือนกันนะสำหรับยูทูบเบอร์เพราะว่า ขอไปครับ ยูทูบเบอร์เนี่ยเป็น อาชีพที่หลายๆคนทำกันอยู่ในขณะนี้แล้วก็ทำแล้วได้ตังค์ไหมก็ได้ครับมันได้แน่ๆเพราะว่าถ้าเราทำคอนเทนต์ดีมีคนดูเยอะ นั่นแหละ เราก็จะได้สิ่งที่ดีๆตอบกลับมานะครับเพราะฉะนั้นก็เลย ขอผันตัวมาเป็นยูทูบเบอร์ดีกว่านะครับแต่ว่า ก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่ายูทูบเบอร์หลายคนเขาถนัดในเรื่องเกี่ยวกับ อาหารบ้างไอทีบ้างเรื่องเที่ยวเรื่องรถยนต์เรื่องอะไรต่างๆมากมายนะครับแต่ของผม จะทำต่างจากชาวบ้านนิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของคอนเทนต์บันเทิงแต่เป็นคอนเทนต์บันเทิงในรูปแบบ มุมมองของผมก็คือเราจะหยิบเรื่องราววงการบันเทิงในอดีตที่ คนเกิดไม่ทันเนี่ยอยากรู้ส่วนคนเกิดทันในยุคเดียวกับผม ก็ต้องอยากรู้เช่นกันว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นอย่างไร นะครับวงการเพลงวงการหนังไทยหนังต่างประเทศวงการละครโทรทัศน์อะไรต่างๆในสมัยก่อนเนี่ย เขาคิดกันอย่างไรว่าเอ้ยเมื่อก่อนเป็นยังไงทำไมเดี๋ยวนี้วันนี้มันเป็นแบบนี้ ซึ่งส่วนหนึ่ง ขอไปครับ ซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยที่ผมคิดอยากจะทำคอนเทนต์แบบนี้ขึ้นมาเพราะว่าหนึ่งผมอัพรูป เก่าๆนะครับลงใน Facebook ของผมพวกข่าวเก่าๆอะไรเก่าๆทั้งหมดเนี่ยแล้วรู้สึกว่า มันมีเรื่องราวที่น่าสนใจในอดีตเยอะมาก นะครับเราก็เลยคิดว่าน่าจะเอาเรื่องราวในอดีตที่เรา คิดถึงหรือแม้กระทั่งคิดถึงว่าคิดถึงสถานที่นี้คิดถึงหนังเรื่องนี้คิดถึงอะไรต่างๆที่เรารู้สึกว่าเราโตมาด้วยกันเนี่ยมาเล่าเรื่องกันดีกว่าเพราะว่ามันยังมีอีกหลายๆเรื่องที่เรายังไม่ได้เล่าหรือ อาจจะมีความรู้สึกว่าช่องอื่นน่ะเล่าไปแล้วแต่ยังไม่เคลียร์เนี่ยเราจะเอาเรื่องราวเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ย มา อธิบายให้เข้าใจ นะฮะต้องเรียกว่าอธิบายเข้าใจให้ รู้เรื่องและที่สำคัญ แต่ละเรื่องของข้อมูลที่ผมหามานั้นเป็นข้อมูลจริงนะครับไม่ใช่ข้อมูลเท็จนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลจริงที่ผมหามาได้ตรงนี้ การันตีได้เลยนะครับว่าไปหาได้มาจากหอสมุดแล้วหอสมุดแห่งชาติเนี่ย จะมีภาพข่าวเก่าๆหรือแม้กระทั่ง นั่นแหละภาพข่าวเก่าๆอะไรเก่าๆในหนังสือพิมพ์นิตยสารต่างๆที่เราเคยอ่านเมื่อตอนเป็นเด็กเนี่ยเยอะมากเพราะฉะนั้น ในวันที่เทคโนโลยีเราเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนเรายอมรับเลยว่า เราต้องดูทีวีอ่านข่าวในหนังสือพิมพ์ในนิตยสารเนี่ยซึ่งอันนี้น่าจะ ไวแล้วก็เร็วแต่เดี๋ยวนี้โลกโซเชียลครับเทคโนโลยีเปลี่ยนไปโซเชียลมีบทบาท 5G เริ่มเข้ามาครอบคลุมพื้นที่มากขึ้น การสื่อสารและความเร็วถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้น การที่เราจะเสพความทรงจำเก่าๆด้วยเทคโนโลยีที่เราก้าวไปข้างหน้าตรงนี้มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจและคิดว่า ในคอนเทนต์ใหม่ของผมจากที่เราต่อยอดจากรูปภาพเก่าที่ผมเคยอัพใน Facebook มาตลอด 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะขยายเรื่องราวตรงนี้ให้มันกระจ่างขึ้นและคิดว่า น่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนที่เข้ามาดูนะครับก็ ยังไงฝากติดตามใน YouTube Channel ของผมนะครับ Chomgundam Channel CHOMGUNDAM CHANNEL นะครับ Gundam Channel ก็จะเป็นช่องทางใหม่ที่ผมจะหยิบเรื่องราวเก่าๆมาเล่าให้ฟังกันและรับรองว่าแต่ละเรื่องนั้น เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็ มีความรู้ด้วยเราจะไม่เอาเรื่องที่ไม่ดีมาเล่านะครับ แต่ก็มีบ้างแหละแต่ว่าเราจะเล่าในมุมมองของผมที่ เข้าใจแล้วก็ไม่กระทบกระทั่งถึงใครอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นฝากติดตามช่องทางใหม่ของผมด้วยนะครับ Chomgundam Channel ใน YouTube ตั้งแต่ เดือนหน้าเป็นต้นไปรับรองว่าเรื่องราวเก่าๆในอดีตที่หลายคนคิดถึงเราจะมาเล่ากันแบบกระจ่างอย่างแน่นอนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ